เดี๋ยว
ครับ จุทดลองก่อนลูกค้าแต่เช้าครับผม มื้อนี้อากาศแจ่มใสดีครับ เย็นนะครับมื้อนี้ เอิกบักพร้าว เย็นหลายจนเป็นไข้หมดละ อ่ะ จวดกันนะ ตากล้อง อ่ะ เร็ว ลงไป เจ้า โอ้ แสงสะท้อน อ่ะ ไป มา เฮ้ย มันคือมืดแท้ละตะเนาะ โอเคครับผม อุ๋เพี้ยเครื่องในรวมครับผม ไปเบิ่งครับผม อันดับแรกก็มีแบบเอาเครื่องในอย่างเดียวๆ แต่ว่าบ่ทันเฮ็ด ผ้าขี้ริ้ว 30 กีบครับผม ลงไปครับ อันนี้ไข่หลังครับ หรือไข่ดันนั่นแหละ นี่แหละ ไป รวมไปครับผม ม้ามน้อยหนึ่งครับ นุ่มๆ ครับผม มา ไป ลงหม้อครับผม ตามด้วยครับผม ตะไคร้กับข่า มื้อนี้วันหยัง วันพุธแน่นอนเลยเนาะ เอาข่าครับผม วันพุธครับผม ลงหม้อไปครับ ตามด้วยชูรสครับผม บ่เยอะปานใดครับ นิดๆ น้ำปลาครับผม ขี้เพี้ยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เอาไปหกครับ แล้วก็ดีครับผม เอาแบบจั่งใดล่ะ อำลำครับผม ตามด้วยพริก พริกจัด ไปครับ ลงเตาครับผม เช่นเดิม จวด ครับผม รออีกสักครู่ครับผม ครับผม เรียบร้อยครับผม ต้องเอาผักลงนำครับผม ไป นี่ดอกหอมแล้วก็ใบยอดแมงลักครับผม ลงครับ ไป คนไปครับผม พอให้มันผักสุกก่อนครับ ไปครับ นี่แหละ อุ๋เพี้ยเครื่องในรวม เดิมทีมันจะแยกเป็นอย่างละอัน หรืออิหยังก็ ไข่ดันกับไข่ดัน ไข่หำกับไข่หำ ม้ามกับม้าม แต่อันนี้เครื่องในรวมมาเลยครับผม อ่ะ ไปครับผม ลงถ้วยครับผม อ่ะ ไป หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับนะ บ่น้อยเกินนะครับนะ เยอะนะครับ นี่ ไปครับ เดี๋ยว อ่ะ โทษครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ไปครับ เสิร์ฟ